สอนวาดมิโดริมะชินทาโร่จากคุโรโกะโนะบาสเกต by ยูกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดใบหน้าก่อนค่ะ ร่างส่วนหัวกะโหลกก่อน จากนั้นวาดคางลงมาแบบนี้ค่ะ หน้าเขาจะค่อนข้างหน้าแหลมๆยาวๆหน่อยนะคะ ขีดเส้นกึ่งกลางใบหน้า ขีดแนวคิ้ว ตา จมูก และปาก ตามลำดับค่ะ จากนั้นใบหูให้ชิดกับแนวคิ้วด้านบนเลยนะคะ ทีนี้จะเป็นส่วนที่ค่อนข้างจะยากนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงดวงตา เพราะว่ามิโดริมะเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ใส่แว่นค่ะ ดังนั้นเราจะกะประมาณคร่าวๆก่อนเพื่อที่จะร่างจมูกนะคะ แล้วก็ปาก จากนั้นนะคะในส่วนดวงตา เราจะมาร์กแว่นก่อนนะคะ ให้เรามาร์กจุดที่จะใส่แว่นก่อน เพราะว่าไม่งั้นตาจะเบี้ยวค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่แว่นก็จะเป็นกรอบแว่นสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยประมาณนะคะ เนี่ยค่ะ พอได้กรอบแล้วเราค่อยมาแบ่งตาใหม่นะคะ จะอยู่ภายในแว่นพอดีค่ะ ประมาณนี้ลูกตาไม่ใหญ่มากนะคะ ตาผู้ชายจะไม่ได้แบ๊วมากเนาะ ลูกตาจะประมาณนี้นะคะ โอเค พอจะได้สัดส่วนคร่าวๆ เราก็มาร่างส่วนที่เป็นผมค่ะ ตรงส่วนผมจะเป็นผมที่พลิ้วๆลงมา ผมซอยๆหน่อยนะคะ แล้วก็ด้านในใบหู แบบนี้ จากนั้นเราจะเพิ่มขนาดของหน้านิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้รู้สึกจะเล็กไป มาที่ส่วนของทรงผมนะคะ ผมก็จะซอยตั้งแต่ด้านบนเลยนะคะ ผมซอยสั้นเนาะ ปลายแหลมๆหน่อย ตรงนี้จะต้องกะให้ขนาดค่อนข้างพอดีนะคะ ไม่งั้นหัวจะดูบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเนาะ จากนั้นลำคอนะคะ ให้วาดมาตั้งแต่ส่วนกรามตรงใบหูนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีเส้นลำคอ เส้นกล้ามเนื้อลงมาแบบนี้นะคะ กะประมาณคร่าวๆที่แลเงาค่ะ จากนั้นก็จะเป็นกระดูกไหปลาร้านะคะ ทีนี้ก็จะเป็นเสื้อ บาสเกตบอลของเขานะคะ ของทีมชูโตคุนะคะ ก็จะเป็นลักษณะคอวี มีตัวห้าเหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วก็คอเสื้อขึ้นไปแบบนี้ จะมีแถบสีดำคาดประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นเสื้อบาสก็เสื้อแขนกุดปกติค่ะ วาดส่วนแขนกุดของเสื้อ ประมาณนี้อย่าลืมว่ามีแถบคาดเช่นกันเนาะ แต่เราจะวาดตรงแขนก่อนนะคะ ตรงนี้จะเห็นมัดกล้ามเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ คร่าวๆ แขนอีกด้านเช่นกันนะคะ ก็ ขีดตรงลงมาแบบนี้เป็นเสื้อแขนกุด แล้วก็จะเห็นกล้าม หัวไหล่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เล็มๆทรงผมนิดนึง โอเค จากนั้นสิ่งสำคัญคือฟอนต์โลโก้นะคะ ที่เขียนว่าชูโตคุนะคะ ก็จะเป็นตัว S ยาวๆแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ S H แล้วก็ ตัว U นะคะ ระวังตัวหนังสือจะยาวกว่าเสื้อเนาะ ถ้าบางคนอาจจะใช้เทคนิคเขียนเป็นเส้นก้างปลาเส้นเดียวไปก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเติมความหนาเนาะ เช่นตัว KU เนี่ยค่ะ แล้วก็เติมความหนาเนี่ยประมาณนี้ โอเค จากนั้นเราก็เพื่อความสมจริงเราจะเพิ่มรอยยับหน่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ครูพี่เพื่อนบอกก่อนนะคะว่าคลิปลักษณะวาดแบบนี้จะเหมาะกับคนที่ค่อนข้างร่างภาพเป็นแล้วเนาะ สำหรับใครที่เพิ่งมาฝึกใหม่แนะนำให้วาดไอ้ที่เป็นพวกรูปสัตว์รูปอะไรง่ายๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาวาดในส่วนนี้ อันนี้ก็จะใช้ปากกาเมจิกสีดำนะคะ ตัดเส้นหรือถ้าใครรู้สึกว่า control หัวอันนี้ยากจังเลยค่ะ หรือ วาดเส้นนี้มันหนาไปนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ปากกาหมึกซึมสีดำหรือสีไม้ที่เราถนัดได้นะคะ ไม่ได้ผิดอะไรเนาะ แล้วแต่ที่เราจะสร้างสรรค์ผลงานได้เลย ก็ตัดตามเส้นที่เราร่างได้เลยค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วรู้สึกว่าคลิปค่อนข้างสอนเร็วไปนะคะ มันจะมีตัวรูปเฟือง เราสามารถที่จะกดลดสปีดได้เลยนะคะ เลือกระดับความเร็วที่เราพอใจได้เลย มันมีช้าสุดถึง 0.25 เลยนะคะ ก็ กดเลือกตรงนั้นแล้วก็กดปิดเสียงได้ เราก็จะได้คลิปที่ค่อนข้างช้านะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าพอดีแล้วก็เปิดเสียงปกติแล้วก็วาดไปด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็ถมดำไปเลยก็ได้นะคะในส่วนตัวอักษร โดยเราจะเว้นเงาเงาขาวๆไว้บ้างนะคะ เพราะว่าเป็นภาพขาวดำเนาะ สำหรับใครที่จะเว้นไว้เพื่อลงสีก็เว้นไม่ต้องถมดำในขั้นตอนนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นลบทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมิโดริมะของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันนะ